สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วิบากกรรมตามวันเกิดของคนทั้ง7วันนั้น ตามความเชื่อครั้งโบราณที่เล่าขานกันมาว่า คนเราล้วนเกิดมามีกรรมติดตัว แต่ละคนจึงมีชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนร่ำรวย บางคนยากจน บางคนได้คู่ดี บางคนต้องอยู่อย่างเดียวดาย คู่ดีไม่ได้หาได้ก็ไม่ดีสำหรับคนเกิดวันพุธนั้นเป็นกรรมที่มีผลมาจากคำพูดของท่าน การมีจุดเด่นในการเจรจาพาทีเข้ากับผู้คนได้ง่ายทำให้ท่านมีคำพูดที่เป็นเหมือนดาบสองคม ที่สามารถปลอบใจคนและทำร้ายใจคนได้ในยามที่คนวันพุธไม่สบอารมณ์ขึ้นมา คนเกิดวันพุธมีความสามารถมีทั้งมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง จึงทำให้ใครต่อใครหลงไหลในเสน่ห์ของท่าน และมักผิดหวังเมื่อไม่ได้รับการตอบสนองจากคนวันพุธ ที่เขาเรียกว่ารักเขาข้างเดียว ที่ท่านไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใจใคร แต่เขาจินตนาการไปเองต่างหาก คนเกิดวันพุธกลางวันเป็นวิบากกรรมที่เคยทำ